หนึ่งสองสาม
ค่ะ วันนี้ข้าวปุ้นจะไปไหน
ตูดนี่ค่ะ
โอเคป่ะ ไหนป่ะ ใส่รองเท้ายังคะ
จะไม่ใช้เลยค่ะ ไม่มีเทียน
มีค่ะ
นั่งตรงนี้ค่ะ
ค่ะ คุณจะจุดอะไร
ตูดนี่ค่ะเป็นนี่ค่ะ
อืม เหรอคะ
มา
กลัวไหมคะ
ไปกลัวค่ะ
มาค่ะ แม่จุดไฟให้นะคะ มาค่ะ มาค่ะ จะจุดไฟให้ เอาไปไกลๆนะคะ อะไร อือหือ อือหือ เอ้ย นี่แน่ นี่แน่ เขาเรียกว่าไฟเย็น
ไฟเต้น
กลัวไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ
เหรอคะ
มันคือนี่ค่ะ
มันคืออะไรคะ
คือนี่ค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ ระวังโดนตัวเองนะ โดน
ไว้ทิ้งอยู่ตรงนี้
มันไม่โดนมือเหรอคะ
ไม่โดนค่ะ
ทำไมไม่โดนเหรอคะ โอ้โห เสร็จแล้วค่ะ
ไอ้ทิ้งอยู่ตรงนี้
เอาไว้เก็บไปใส่ถังขยะนะคะ มาค่ะ เด็กห้ามเล่นคนเดียวนะคะ ต้องมีผู้ปกครองเล่นด้วยนะคะ โอเคไหมคะ โอ้ย เอาจะขยับไปทำไม ถือดีๆ ถือดีๆค่ะ นะคะ โอ้โห ขยับไปเลยค่ะ เอาสองมือไหมคะ
ไม่ค่ะ เอาสองมือค่ะ
โอ้โห ระวังโดนตัวเองนะคะ สวยงามค่ะ สวยงาม
แม่น้องมาอ่ะ
ดูอันนั้นด้วยค่ะ โอ้ เดมือมาค่ะเดมือมา เดไปทางนี้ค่ะมันจะโดนตาคุณแม่ค่ะ เอาลงค่ะ ลมพัดมาแล้ว
หนูพาไม่อยู่ตรงนี้
หืม เหรอ นี่ไงเราถ้าไม่อยากถือเราก็มาหนีบไว้ตรงนี้ไงคะ
มันไม่ร้อน
เขาพูดขยับออกค่ะ
ฮะ
อือหือ อือหือ มา เอาไม่ถือแล้วเหรอคะ
แม่เสียงแน่หน่อย
อ้าวเสียบเองไม่เป็นเหรอคะ มันจะต่อกันได้ไหมเนี่ย นี่ไงมันต่อได้ อืมอือหือ
แม่ทำแย่หน่อยนี่ตายแล้ว
นี่จิ้มต่อสิ เอาก็จิ้มไว้ เห็นไหม นี่
ปิชูเซ่
หมดแล้ว
ขอบคุณไม่หมด
เหรอ
เอาที่ ไปทางจะ
ใช่มันแห้งแล้วเราก็เก็บไปทิ้งขยะไง
เก็บไว้ตรง
ไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าเอา
นี้
โอเค อุ้ยเป็นอะไรอ่ะ ใครบอกให้ไปจับล่ะ
ไม่ได้ไปจับ
เอ อเห็นไหมร้อนเลยเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ฟังความแม่เนี่ย มันร้อนไปจับทำไม เอาอีกไหม
อีก
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมด เหมือนกัน
มาสิ อย่าเดมาทางนี้สิ อือหืออือ
ว้าวว้าวว้าว
อือหือ โอ้ยเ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 ขียนเป็นข้าวปุ้นสิ ข้าวปุ้นสิ ทำเป็นหัวใจสิ นี่นะคะ เวลา6 โมงนะคะ มืดแล้วนะคะ6 โมง
แล้วพ่อก่อนนะคะ
รอทำไมคะ
พ่อเมย์จังไม่มาค่ะ
พ่อไปทำงาน โอเค หมดแล้วนะคะ ให้มันหมดยังคะ
ยังไม่หมด
โอ้ทำไมมันได้เยอะจังเลยอ่ะ
หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้ว มาเลยค่ะ จุดดีไหมคะ เดไปทางพุ่นค่ะโดนตานะคะ แล้วโดนตาแม่นะคะ ยำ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 จ้า นี่นะคะไหนคะทำรูปหัวใจสิคะ นะคะโอ้ยเว้ยเว้ยแตกใส่ขานะ ไม่มีท่าทีกลัวเลยค่ะ แต่สวยงามมากเลยนะคะ นั่นน่ะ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 ทำไปด้วยร้องเพลงไปด้วยได้ไหมอ่ะ ร้องเพลงสิ คิดสิคิดสิ คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกาเอ้าเบิดแล้ว <laughs> นะหมดแล้วเก็บไปทิ้งนะคะ
มาชี้ให้ปุ้นหน่อย
เก็บช่วยกันค่ะ ช่วยกันนะคะ เล่นด้วยกัน อันนั้นมันหมดแล้วเหรอคะ นี่ ไม่กลัวเหรอฮะ เอ้ย หมดแล้ว เอาทิ้งยังคะ เอาทิ้งหมดยัง ใช่ไหม พอยัง พอยัง
พอแล้ว
พอยังคะ
พอแล้วค่ะ
โอเค งั้นน้องข้าวปุ้นไปแล้วนะคะ บ๊ายบายสิ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย